ถ้าการบริหารเงินกองทุน Sinking Fund นำไปลงทุนได้หรือไม่ เงินกองทุนสำรองของคอนโดเรามีอยู่หลายสิบล้าน แต่กลับถูกฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ในขณะที่ค่าซ่อมแซมและเงินเฟ้อวิ่งสูงขึ้นทุกปี ผมเชื่อว่าคณะกรรมการหลายท่าน คงเคยมีคำถามนี้ในใจครับว่า เราจะสามารถนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวม หรือพันธบัตรเพื่อให้มันงอกเงยเอาชนะเงินเฟ้อได้หรือไม่ นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนดาบสองคม ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงทางกฎหมาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า กฎหมายอนุญาตให้เราทำได้แค่ไหน และเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในการบริหารเงินก้อนสำคัญนี้คืออะไร ก่อนจะพูดเรื่องการลงทุน เราต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้น และวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเงินกองทุน หรือ Sinking Fund กันก่อนครับ เงินกองทุนที่เราจ่ายไปตอนโอนกรรมสิทธิ์ นั้นมีเป้าหมายหลักเพียงหนึ่งเดียว คือเพื่อเป็นเงินสำรองสำหรับการซ่อมแซมใหญ่ หรือการเปลี่ยนทดแทนทรัพย์สินส่วนกลางที่มีราคาสูงในอนาคต เช่น การเปลี่ยนลิฟต์ทั้งระบบในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า หรือการทาสีอาคารใหม่ทั้งตึก ดังนั้น หัวใจของการบริหารเงินกองทุน จึงไม่ใช่การสร้างผลตอบแทนที่สูงสุด แต่คือการรักษาเงินตนให้คงอยู่และปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้ จะมีเงินก้อนนี้พร้อมให้ใช้ได้ทันทีครับ มาถึงคำถามสำคัญครับ กฎหมายอนุญาตให้นำเงินกองทุนไปลงทุนหรือไม่ คำตอบคือ พรบอาคารชุดไม่ได้ให้อำนาจแก่คณะกรรมการหรือนิติบุคคล ในการนำเงินกองทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไว้อย่างชัดเจนครับ กฎหมายมุ่งเน้นไปที่การบริหารจัดการ และบำรุงรักษาทรัพย์สิน ไม่ใช่การทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุน การที่กฎหมายไม่ได้เขียนอนุญาตไว้ชัดเจนนี้เอง ที่สร้างความเสี่ยงทางกฎหมายอย่างมหาศาลให้กับคณะกรรมการครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากคณะกรรมการนำเงินกองทุน สามสิบ ล้านบาท ไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นตามภาวะตลาดที่ดี แต่ต่อมาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทำให้มูลค่าเงินลงทุนลดลงเหลือ ยี่สิบ ล้านบาท เงินหายไป สิบ ล้าน คำถามคือ ใครจะรับผิดชอบส่วนต่างที่หายไป มีความเสี่ยงสูงมากที่คณะกรรมการชุดนั้น อาจต้องรับเป็นการส่วนตัว เพราะได้กระทำการที่อาจเกินขอบเขตอำนาจ และหน้าที่ในการดูแลรักษาเงินตนของส่วนรวม เมื่อการลงทุนที่มีความเสี่ยงทำไม่ได้ แล้วเราจะทำอะไรกับเงินก้อนนี้ได้บ้างเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ มันก็ยังมีทางเลือกที่ปลอดภัยอยู่ครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ทุกทางเลือกต้องได้รับมติอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่เจ้าของร่วมเท่านั้น คณะกรรมการจะตัดสินใจเพียงลำพังไม่ได้เด็ดขาด ทางเลือกที่ปลอดภัยและมีความเสี่ยงต่ำมากได้แก่ หนึ่ง บัญชีเงินฝากประจำหรือ Fixed Deposit ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์ และเงินต้นได้รับการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก สอง พันธบัตรรัฐบาล หรือหุ้นกู้ของรัฐวิสาหกิจที่มีความมั่นคงสูง มีความเสี่ยงต่ำมาก เพราะมีรัฐบาลเป็นประกัน สาม กองทุนรวมตลาดเงินหรือ Money Market Fund เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดในบรรดากองทุนรวม เพราะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นคุณภาพดี มีสภาพคล่องสูง และมีโอกาสขาดทุนน้อยมาก สิ่งที่คณะกรรมการควรหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาด คือการนำเงินกองทุนไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง เช่น หุ้นรายตัว กองทุนรวมหุ้น หรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่น ๆ เพราะมันขัดต่อวัตถุประสงค์หลักในการรักษาเงินตน การตัดสินใจเกี่ยวกับเงินกองทุน เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบที่หนักที่สุดของคณะกรรมการครับ เพราะมันคือการบริหารเงินก้อนใหญ่ที่สุดของนิติบุคคล และมีอนาคตของอาคารเป็นเดิมพัน ที่ Nine Step Consultant เราสามารถให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการในประเด็นนี้ได้ เราช่วยตรวจสอบข้อบังคับ และข้อกฎหมายเพื่อประเมินขอบเขตอำนาจของท่าน ให้คำแนะนำในการเตรียมข้อมูลเพื่อเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ และช่วยดูแลให้การลงมติเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อปกป้องคณะกรรมการจากความรับผิดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของร่วมทุกคน การบริหารเงินกองทุนอย่างชาญฉลาดและปลอดภัย คือหัวใจของการสร้างความยั่งยืนให้กับที่อยู่อาศัยของเรา การตัดสินใจทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใส ความรอบคอบ และการยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง หากคณะกรรมการนิติบุคคลของท่าน ต้องการที่ปรึกษาเพื่อวางกลยุทธ์การบริหารเงินกองทุน ให้ถูกต้องตามกฎหมาย และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ